สวัสดีครับพี่พี่น้องๆ FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่านนะครับทางเพจ Facebook Home Chess Academy บ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเซียนเหนือเซียนขุนทองคำและ Home Chess Academy นะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ จะพาพี่น้องทุกท่านนะครับผมไปรับชมเกมหมากรุกสากลนะครับชิงแชมป์โลกนะครับผมในปี 2008 ครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ามาสู่รอบชิงแชมป์โลกนะครับ คือวลาดิเมียร์ ครัมนิกนะครับจากรัสเซียนะครับผมมาชิงกับ วิศวนาธานอนันต์จากอินเดียนะครับ เรามารับชมกันในเกมที่ 1 กันเลยนะครับผม โดยในแผ่นแรกนะครับหมากฝ่ายขาวคือครัมนิกนะครับ ฝ่ายดำคืออนันต์นะครับผมรัสเซีย ชิงกับอินเดียนะครับผม ไปรับชมเกมแรกกันเลยครับ ครัมนิกนะครับเปิด pawn หน้า queen นะครับขึ้นไป D4 คุม center นะครับ ส่วนอนันต์นะครับเดิน pawn ชนครับ เป็นรูปหน้า queen นะครับ ครัมนิกเดิน pawn C2 ขึ้นไป C4 ครับ อนันต์ตั้งรับในรูปของ Slav Defense นะครับผม เป็นเรื่องของ หน้า queen นะครับแล้วก็หมากดำตั้งรับในรูปของ Slav Defense คือ pawn C6 นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของรูปสลาฟเดี๋ยวเรารับชมกันต่อนะครับผม ครัมนิกนะครับพัฒนา knight ขึ้นมา C3 อนันต์นะครับขึ้น knight มา F6 มาผูกตัวนี้นะครับ ครัมนิกตัดสินใจนะครับนำ pawn C4 นะครับกินแรกเลย อนันต์นะครับนำ pawn ขึ้นมากิน ใช้ตัวเล็ก Control Center นะครับ ครัมนิกนะครับพัฒนาบิชอปนะครับมาที่ F4 จังหวะนี้อนันต์นะครับพัฒนา knight ขึ้นมา C6 ลักษณะคล้ายๆม้ามังกรในหมากรุกไทยเรานะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับครัมนิกเดิน pawn ขึ้นตาเดียวนะครับ E3 เปิดทางให้บิชอปนะครับที่ F1 อนันต์นะครับพัฒนาบิชอปมา F5 ครับ นะครับขึ้นมาตานี้ครับ รูปเกมเท่ากันนะครับผมกระดานแรกก็จะ safe safe นะครับเกรงทั้งคู่นะครับ จังหวะนี้นะครับครามนิกพัฒนา knight ขึ้นไปครับผม F3 อนันต์เดิน pawn E6 ขึ้นมา ครามนิกนะครับเดิน queen B3 มาดูว่าเพื่ออะไรนะครับ จะแอบมากิน pawn ตัวนี้นะครับ มาดูว่าอนันต์จะทำยังไงนะครับผม อนันต์นะครับนำบิชอปมาบังไว้ครับ ครับยิงมาที่คิงด้วยนะครับผม เปิดทางเตรียมนำคิงเข้าป้อมครับ ครามนิกนะครับนำบิชอป ไป pin บ้างครับผม นะครับยิงมาที่ knight นะครับยิงมาที่คิง เกมนี้คือ เท่ากันนะครับผม ยังไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบ ครามนิกนะครับ จังหวะเมื่อกี้นำบิชอปไปอนันต์นะครับตัดสินใจนำคิงเข้าป้อม O ขีด O นะครับ ครามนิกตัดสินใจนำบิชอปกิน knight เลย จุดประสงค์เพื่อจะกินบิชอปฟรีครับ แล้วดีที่สุดจังหวะนี้นะครับ อนันต์จะต้องกิน knight นะครับเช็ค นะครับดีที่สุด เป็นการแลกกันไปนะครับ ครามนิกใช้ queen กินครับผม จังหวะนี้นะครับถ้าหากใช้ pawn กินขึ้นมานะครับผม จะถูก queen ขึ้นไปกินได้ดังนั้นใช้ rook มาดีที่สุดนะครับอนันต์เดินแต้มนี้ครับ เพราะว่าบิชอปเปิดไม่ได้นะครับ จะเสีย queen พอถึงจังหวะนี้นะครับครามนิกนะครับกระโดด knight ขึ้นไปครับผมไปผูกนะครับ อนันต์แก้เกมกลับนะครับด้วยการโยก knight นะครับมาแลก สวยงามมากครับ ครามนิกตัดสินใจดึง knight มากินครับผม ถือว่าแลกกันไปนะครับ บิชอปนะครับกินเรียบๆครับผม เท่ากันนะครับรูปเกม ควีนนะครับหลบมาตานี้ครับ กะว่าจะกินพรตัวนี้ จังหวะนี้นะครับ อนันต์ก็ ถ้าใช้พรกินจะไม่ดีนะครับผมก็ใช้รูปกินนะครับ ต้องยอมเสียพรนะครับผม นะครับจังหวะการตัดสินใจกินแบบนี้ น้องๆพี่ๆน้องๆดูไว้นะครับพี่ๆน้องๆมือใหม่ ควีนกินครับดูเหมือนว่าครัมนิกจะมีพรมากกว่า1ตัวแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่ามีแต้มศอกนะครับแต้มศอกกลับคือแต้มนี้ครับ ได้ยึดครองก่อนนะครับ อนันต์ได้ยึดครอง ต่อควีนด้วยนะครับ ครัมนิกต้องตัดสินใจกินแรกครับผม ไม่งั้นนะครับจะถูกรุกมาเช็คนะครับแล้วก็กินนะครับ รุก F นะครับกินควีนซ้อนนะครับ ได้ซ้อนยึด ก็คือยึดครองเรือนะครับ ในตาที่17นะครับครัมนิกนำคิงเข้าป้อมให้เรียบร้อยครับผม หมากดำ มีพรน้อยกว่า1ตัวแต่ว่าได้ยึดครองเรือก่อนก็ถือว่าสูสีกันนะครับจังหวะนี้อนันต์เดินพรตัวนี้ครับ ครัมนิกเดินพร F3 ไล่บิชอป บิชอปถอยมาที่ F5 รุก F มา E1 ครับผมมาตานี้ครับต้องการจะส่งพรไล่บิชอปครับ นะครับนี่คือเกมของนักหมากรุกชิงแชมป์โลกนะครับปี 2008 นะครับมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆนะครับผม พี่ๆน้องๆชาวไทยนะครับได้มารับชมเกมได้พัฒนาฝีมือนะครับผม อ่านหนังสืออ่านตำราอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องติดตามรับชมเกมระดับโลกเยอะๆนะครับ จะมีประโยชน์มากๆนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ บิชอปถอยไปเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียจังหวะ พร B3 ขึ้นครับ พร F6 ขึ้นมานะครับจังหวะการเดินพรแบบนี้ดูให้ดีๆนะครับถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปด้วย พรขึ้นไปครับ กินแรกครับผม ต้องใช้พรกินนะครับ แล้วก็ใช้รุกนะครับมากดดันพรตัวนี้ครับ รุก A มา D1 นะครับผูกได้ก็ผูกก่อน รุกมา C2 นะครับมาโจมตีพรริมครับผม พอถึงจังหวะนี้นะครับ Kramnik นะครับยอมทิ้งพรริมแล้วครับผมดันพรตัวนี้ขึ้นไป E5 นะครับอนันต์ตัดสินใจกินครับผม F กิน E5 นะครับบิชอปกินครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีบิชอปคนละลายนะครับโอกาสเสมอก็จะสูงนะครับผมเกือบ 100% เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นบิชอปตรงกันก็คือจะมีการแลกบิชอปกันได้จะมีการชนะใน end game นะครับผม พอถึงจังหวะนี้นะครับอนันต์ใช้รุกนะครับกินพรกลับมาเท่ากันแล้วครับ นะครับถือว่าฝีมือทั้งสองฝ่ายใกล้เคียงกันมากนะครับผม พอถึงจังหวะนี้นะครับ Kramnik ก็เลยตัดสินใจนะครับ นำเรือไปแลก อนันต์นะครับกินครับ กินครับผม เท่ากันนะครับเกมแรกยังไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ จังหวะนี้อนันต์นะครับนำรุกขึ้นมาผูกพร Kramnik นำรุกออกคลองครับผม รุกมา D7 ครับป้องกันไว้นะครับจะได้นำคิงขึ้นได้ รุก C5 มาจับกินครับ ผูกได้ผูกไว้ก่อนครับผม บังคับแรกนะครับ Kramnik เดินรุกมาตานี้บังคับแรกจะกิน pawn ตัวนี้ฟรี นะครับเกมแรกก็คือทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่มีแต้มเด็ดอะไรที่จะได้เปรียบกันมากนะครับ ก็ต้องกินนะครับแต้มนี้ บิชอปกินครับ นะครับแลกกันไปคนละตัวนะครับแต้มนี้ดีที่สุดนำบิชอปมาจับกินคืนครับ นะครับบิชอป C2 ครับคนละตัว บิชอปกินอนันต์กินคืนครับผม เกมแรกยังไม่มีอะไรนะครับทั้งสองฝ่ายจับมือเสมอกันไปครับผม เรามารับชมในเกมที่2กันต่อครับ ต่อมานะครับเกมที่2อนันต์จะมานั่งเป็นหมากฝ่ายขาวบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจัด ตัวหมากก่อนนะครับผมเกมแรกยังไม่มีอะไรครับ ถือว่าเท่ากันครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมมาศึกษากันนะครับ ประโยชน์ของการได้ศึกษาเกมระดับโลกแบบนี้นะครับมหาศาลนะครับ น้องๆเยาวชนที่ต้องการพัฒนาฝีมือนะครับผม มารับชมแล้วก็ครูพงษ์บรรยายให้ฟังด้วยนี้มีประโยชน์มากๆครับ จะทำให้ท่านเข้าใจเกมได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ไปเล่นไปแข่งก็จะสนุกยิ่งขึ้นนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูเกม2นะครับ วันละ2เกมนะครับผม มาดูเกมที่2กันต่อครับอนันต์นะครับปะทะกับ Kramnik นะครับเป็น Grandmaster นะครับผม เป็นศึกชิงแชมป์โลกปี 2008 นะครับ มาดูเกม2ว่า จะมีฝ่ายไหนชนะหรือไม่นะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นหน้าตาของแชมป์โลกทั้งสองนะครับมาดูหน้าตานะครับผม ท่านนี้นะครับมีชื่อว่า Kramnik นะครับจากรัสเซีย นะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับผมอนันต์นะครับผมจากอินเดียนะครับผมในปี 2008 ทั้งคู่ มาชิงแชมป์โลกกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในเกมที่2กันต่อครับผม เกมแรกผลคือเสมอกันนะครับ เกม2นะครับมาดูว่าอนันต์จะเปิดหมากอะไร อนันต์นะครับปีนี้ เลือกที่จะเดิน pawn หน้า queen นะครับผม อนันต์ขึ้น pawn D4 ครามนิก รับด้วย knight F6 ครับ Indian อนันต์นะครับปู pawn คู่ มาดูว่าครามนิกจะตั้งรับในรูปของ Nimzo Indian Defense หรือเปล่านะครับเปิดทางให้บิชอปอนันต์ขึ้น knight ครับผม C3 จริงๆด้วยครับเป็นรูป Nimzo Indian Defense นะครับผมบิชอปมา B4 ในหมากรุกสากลนะครับจะเรียกชื่อรูปหมาก ทั้งสองฝ่ายนะครับเรียกเป็นชื่อเดียวเลยนะครับ เป็นศึก Nimzo Indian Defense ถามว่าพวกเราต้องไปจำชื่อรูปหมากไหมไม่ต้องนะครับผม เดินให้ถูกต้องตามกติกาดูเกมให้เข้าใจก็จะเล่นได้แล้วครับ แล้วก็ฝึกจดบันทึกหมากไว้นะครับจะมีประโยชน์มากมาดูกันต่อครับผมในจังหวะนี้นะครับ ครามนิกนะครับเลือกเดิน pawn F3 ครับผมเล่นท่อนนี้นะครับผม นะครับ F3 จะปู pawn E4 ขึ้นน่าสนใจอย่างมากนะครับแต่ข้อเสียคือ knight ขึ้นตานี้ไม่ได้ครับ นะครับครามนิกเลือกรูปตัวนี้มาใช้นะครับผม ต่อมานะครับอนันต์นะครับเดิน pawn D5 ขึ้นมา คุม center ไว้ครับ ครามนิกเดิน pawn A3 ไล่ ถ้าถอยบิชอปจะเสียจังหวะนะครับจังหวะนี้กิน knight เช็คไปเลย นะครับ อนันต์เป็นหมากขาวนะครับเกมนี้อนันต์นะครับเป็นฝ่ายเลือกเดิน pawn ตัวนี้ส่วนครามนิกคือหมากดำ pawn กินขึ้นมาครับ ต่อมานะครับครามนิกเดิน pawn C5 ขึ้นมาครับผม นะครับสนใจน่าสนใจทั้งสองหมากเลยนะครับ ศึกษาไว้นะครับพี่น้องครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอนันต์เลือกใช้ pawn C นะครับกินแรก ครามนิกใช้ knight กินครับผมโจมตี pawn ด้วยครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับ อนันต์ตัดสินใจนำ pawn นะครับกินแลกอีก แล้วครัมนิกนะครับผม ตัดสินใจเดิน pawn ตัวนี้ขึ้นมา Control Center เกมนี้ค่อนข้างที่จะ ดูโหดๆนะครับเพราะว่า king นะครับไม่ได้เข้าป้อมเลย มาดูว่าอนันต์จะทำยังไงนะครับอนันต์เดิน pawn ตัวนี้ครับผูก pawn ตัวนี้ไว้ เดิน queen C2 นะครับ Knight D7 ขึ้นมาครับผม พัฒนาขึ้นมา แล้วจังหวะนี้นะครับเดิน pawn ขึ้นไปไล่ เพราะว่า knight หมากดำยืนดีนะครับใช้ตัวเล็กขึ้นไปไล่ ฝ่ายครัมนิกนะครับตัดสินใจกินแลก pawn กินไล่ครับผม ทำให้ knight ของหมากดำต้องหนีนะครับ knight F นะครับ Knight 5นะครับไป F6 นะครับถอยไป แล้วจังหวะนี้นะครับ pawn ตัวนี้จะเสียฟรีนะครับก่อนจะเสียฟรีก็เส้นให้กินทำลายโครงสร้างไปด้วยนะครับสวยงามครับ ต้องกินนะครับผม กลับมาเท่ากันครับผมมาสู้กันต่อครับ หมากขาวก็มีบิชอปคู่ หมากดำก็ม้าคู่นะครับ อนันต์นะครับพัฒนา knight ขึ้น F3 ครับ ครัมนิกนำ queen นะครับมาด้านข้างนะครับบุกเข้ามาเลย ยิงมาที่ king สีขาวด้วยนะครับ บิชอป D2 ป้องกันไว้ก่อนครับผมอนันต์เหนียวนะครับ ครัมนิกนะครับผมเดินบิชอปไปแลก ตัดบิชอปออกสักตัวนะครับผม ไม่แลกด้วยครับผม เดิน pawn นะครับแล้วเปิดทางให้บิชอปไล่ queen สวยงามครับ ทำให้หมากดำเสียจังหวะนะครับ queen นะครับหลบมาที่ตานี้ครับ แล้วบิชอปขึ้นไปครับผม D3 ยังหาจังหวะเข้าป้อมไม่ได้นะครับ queen ตัวนี้ยืนดีมากนะครับ จังหวะนี้นะครับครัมนิกเดิน knight มา G4 ครับผม บุกเข้ามาตานี้ครับจะนำ queen มาเช็คครับผม เป็นรูปความคิดเห็นนะครับเกมนี้ พอถึงจังหวะนี้นำบิชอปไป B4 นะครับเพื่อให้ queen นะครับมาป้องกันไปตานี้ครับไปไล่ ไม่กลัวว่าจะถูก queen มาเช็คนะครับเดี๋ยวนำ queen มาปิดได้ นะครับมีการตอบโต้กันสวยงามมากครับบิชอป B4 queen มาเช็คครับผม ปั้งเข้าไป มาดูว่าอนันต์จะทำยังไงนะครับถูกเช็คแต้มนี้ queen มาบล็อกครับมาปิดเช็ค จังหวะนี้ไม่มีอะไรขาดนะครับ เข้าป้อมให้เรียบร้อยนะครับผม ทุกท่านครับที่เป็นมือใหม่นะครับดูนะครับบิชอปยิงมา เดิน king เข้าป้อมด้านนี้ไม่ได้นะครับผิดกติกานะครับผม Kramnik จึงตัดสินใจเข้าป้อมด้านนี้ครับ แม้ว่าหน้าบ้านจะโล่งๆนะครับแต่ก็ ถ้าแลก queen กันแล้วก็ปลอดภัยนะครับ จึงตัดสินใจเข้าป้อมด้าน queen side อนันต์ตัดสินใจกินแลกครับผม ไหนเข้าไปกินครับ การได้ดูเกมระดับโลกแบบนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านจะพัฒนาฝีมือขึ้นอีก มากขึ้นนะครับเยอะเลยนะครับ เมื่ออนันต์นำไนท์เข้ามากินนะครับผมที่ E3 Kramnik นะครับเดิน knight เข้าไปกิน จังหวะนี้นะครับอนันต์เดิน king นะครับ F2 ไล่ ดูเหมือนว่า knight จะโยกไปกิน pawn ได้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นแต้มหลอกให้ knight ไปกินแล้วค่อยนำ rook มากดนะครับ ตรงนี้ต้องดูไว้ด้วยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้จะกินก็จะต้องนำบิชอปนะครับเข้ามากิน แต่บิชอปมากินถูกกิน knight ครับผมก็ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ต้องหนี knight เท่านั้นนะครับ ก็เลยหลบมาตานี้เช็คครับ เพื่อได้จังหวะทีเดินนะครับผมเช็ค king ขึ้นมาไล่ครับผม นะครับฝ่ายขาวคือ อนันต์จากอินเดียนะครับหมากดำคือ Kramnik จากรัสเซียนะครับผมเป็นศึกชิงแชมป์โลก 2008 นะครับสำหรับ ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ Knight DF6 ครับผมโยก knight ตัวนี้มา เปิดทางให้ rook โจมตีบิชอปด้วยนะครับ ก็เลยไม่กลัวว่า pawn ตัวนี้จะไปไล่ มาดูนะครับว่าอนันต์จะทำยังไง บิชอปถอยไป B1 ครับผมถอยไปไกลเลยนะครับ แล้วก็ pawn ริมมาผูก knight ไว้ครับเพื่อกันไม่ให้ pawn ตัวนี้ไล่ นะครับจะได้หนีได้นะครับ knight ตัวนี้จะได้ไม่ขาด นะครับถ้า pawn ไม่ได้ขึ้นมาผูกถูกไล่แล้ว knight ตัวนี้ต้องหนีตัวนี้ก็จะขาดถูก king กินฟรีนะครับ ตรงนี้ก็ดูไว้ด้วยนะครับทำความเข้าใจนะครับผม เมื่อครัมนิกนะครับเดิน pawn ริมขึ้นมาผูกอนันต์ก็เลยเดิน pawn ไล่ knight ครับผม แล้ว ฝ่ายครัมนิกนะครับ เดิน pawn เช็ค นะครับจะกินดีไหมครับต้องดูดีๆนะครับผม นะครับถ้าไม่กินก็อันตรายนะครับตัดสินใจกินครับ king กินไม่ได้ครับเพราะว่า rook ผูกนะครับต้องใช้ knight กิน มาดูว่า ฝ่ายครัมนิกจะทำยังไงต่อ เดิน knight กลับไปครับ โจมตี pawn ตัวนี้นะครับ โอกาสเสมอก็สูงนะครับเกมนี้ ใน F3 กลับมาแลกครับผม จังหวะนี้ครัมนิกขอตีเช็คปั้งเข้าไป king หลบมาครับ จังหวะนี้นะครับ knight กินแลก เพื่อจะได้กิน pawn อีกสักตัวหนึ่งนะครับคือ pawn ตัวนี้ แต่ต้องดูก่อนว่าจังหวะน่ากินไหมนะครับ จะใช้อะไรกินดี ใช้ king กินนะครับผม ไม่ต้องการเสียโครงสร้าง pawn นะครับ E5 นะครับยันไว้ครับผม บล็อกไว้นะครับ rook นะครับไปที่ C1 นะครับผูกไว้ไม่ให้ถูกกิน สถานการณ์หมากบนกระดานนะครับทุกท่านดูด้วยนะครับ จำนวน pawn เท่ากันนะครับก็เป็นบิชอปสู้กับ knight ถือว่ารูปเกมสูสีครับ มาดูกันต่อครับผมเป็นช่วงท้ายของเกมนี้แล้วครับ ครัมนิกนำ knight บุกเข้าไปครับ อนันต์ก็เลยเดิน rook ขึ้นไป A2 คล้ายๆเรือมเหสวนในหมากรุกไทยเรานะครับเพื่อผูก pawn ตัวนี้ knight D3 เข้ามาคร่อมครับผม บังคับบิชอปต้องมากินหรือเปล่านะครับต้องดูดีๆ ไม่กินครับผม ถ้ากินนี้ถูก rook ลงมาเช็คนะครับ ถูก rook ลงมาเช็คถูกเข้าทำก่อน นะครับหลบ rook ขึ้นมาตานี้ครับจะกิน knight knight มา F4 ครับกลับมาใหม่ นะครับ ทั้งคู่ถือว่าสูสีกันมากครับบิชอปขึ้นมา C2 ครับ knight E6 ครับผมกลับไปครับ จะลงมาตีเช็คตานี้นะครับ king ขยับมาครับผม รุกมา D4 มาตานี้ครับ มาจับกินตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ บันทึกเกมนะครับของเกมนี้ถึงตรงนี้ครับผมถึงตำแหน่งนี้ ทั้งคู่ตกลงเสมอกันไปครับเพราะว่ายังไม่ได้เปรียบกันชัดเจนนะครับผมรูปเกมสูสีกันนะครับ เกมที่2ของศึกชิงแชมป์โลกปี 2008 ก็เสมอกันไปนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็นำมาให้พี่น้องทุกท่านได้รับชม2เกมนะครับผม ส่วนเกมที่3เกมที่4ไว้รับชมในวันพรุ่งนี้กันอีกนะครับช่วงเย็นๆนะครับถ้าหากว่างนะครับ แล้วก็ เข้ามารับชมไลฟ์ได้นะครับเพื่อศึกษา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ Grandmaster นะครับอนันต์แล้วก็ Kramnik นะครับที่ได้แข่งขันต่อสู้กันไว้นะครับผม ทำให้พวกเรานะครับ นักหมากรุกสากล คนไทยนะครับผมได้มารับชมได้มาศึกษา นะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นแนวทางการเล่นนะครับของหมากหน้าควีนสู้กันนะครับผม ได้เห็นตาเดินที่ดีๆก็จะมีประโยชน์นำไปประยุกต์ใช้กับหมากที่พวกเราเล่นนะครับไม่ว่าจะเล่นทางเว็บไซต์ playok.com หรือ chess.com นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้และคลิปนี้จะนำไปลงที่ช่อง Home Chess Academy ด้วยนะครับผมสำหรับไลฟ์ในวันนี้ ผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกมีความสุขกับหมากรุกมากๆนะครับผมไว้กลับมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ